สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Knot TV เช่นเคยนะครับในเกม Minecraft ภาคที่ภาคที่ เอ่ม ภาคที่อะไรวะลืมแล้วภาคที่ ศูนย์จุดสิบห้าจุดเก้า แล้วดังฟิวเลยภาคที่ ศูนย์จุดสิบห้าจุดเก้า นั่นเองนะครับผม ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ใครๆเขาก็ดูได้นะครับผมช่องผม นี่ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ดูได้ ก็ดูได้ ตอนนี้ ผมที่หายห่างห่างหายไป นั่นแหละ หายไปนานก็เพราะว่าไปลงมอดมา ดู เฟี้ยวไหมล่ะ นั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาเอาตัวรอดที่มอดนี้กัน ดูพอเวลาตัดไม้ก็แปลกๆไปด้วยนะ ตัดอันบนก่อนดีกว่าอันนี้มันสูง ปั๊มปั๊มปั๊ม เรียบร้อย นี่ นี่แน่ อีกอันนึง ได้แค่นี้ละมั้งอืมอีกได้ไหมได้อีกได้อีก อืมได้อีก อืมหมดแล้วหมดพอดีเลย โดเรมีโดเรมีโดเรมีดาว ไปกันเถอะ โดเรมีดาวดาวดาว อืมทำมัน อู้หมาหาง่ายแฮะ สวัสดีน้องหมาอ้าวมันติดเหรอโอเคกูช่วยมึงออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ทำเลอยู่กัน ดีๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้บล็อกแล้วทำอะไรเดี๋ยวพาไปทำอะไรดี ฮึบ เอามาทำน้ำตาลปึ๊บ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  โอเค อืมจึ๊บ ปั๊บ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 อันนี้ก็เอามาทำน้ำตาลไว้ อันนี้ก็ปึ๊บ ปึ๊บอืมอือหือดูดู สวยขึ้นเยอะเลยภาพ ก็ทำอะไรดี กล่องเอาไว้ที่หลังแล้วกัน สติ๊กนี่สำคัญ ต้องเตรียมขวานและดาบไว้ให้พร้อม นี่เรือด้วย โอเคที่ขุด อืมมีอะไรอีกไหมที่ต้องการไม่มีละ เราก็จะไปกันเลย อืม ถ้าภาคนี้มีค้อนขึ้นมาเพิ่มด้วยก็ดีนะครับ ถ้าเป็นเออพวกภาคที่เล่นในคอมก็จะมีค้อนขึ้นมาแล้วนะอันนี้เล่นในโทรศัพท์ไม่มีค้อน ไอ้ห่าไม่หล่นโอเค ไปเดี๋ยวเราจะ ล่องทะเลกัน นะครับผมไปเลย เดี๋ยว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 ปรับให้มันเป็นตรงๆ โอเค ไปแล้วนะตอนนี้ ไปไปไปใครเรียกอะไรมาป๊อปโอ้ วันนี้รู้สึกว่าเสียงรบกวนเยอะ ไปเลยบึ้นบึ้นเดี๋ยวเราจะล่องเรือ หาทำเลดีๆฮึด โอเค ปึ๊บปึ๊บอือหือมีที่ไหนดีๆบ้างไหมเนี่ย เฮ้ย เอาติดเอาวน ไม่วน เร็วๆ ถ้าไปทางนู้นทางนู้นแกะเยอะแฮะเดี๋ยวเราจะไปฆ่าแกะสามตัวนั้นก่อนนะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ไปคราฟเตียง จอดเรือไว้ตรงนี้ โอเคฮึบ โอเคไปเร็ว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  เฮ้ยไปไหน เอ้ยหือ รอด้วยสิ เดี๋ยวต้องเรา วางหลุมให้ดีๆนะ เรามีดาบแต่เราไม่ใช้เพราะว่าเราลืมใช้ นี่ไงนี่ไง โอเคได้มาสองอันแล้วต้องฆ่าอีกตัวนึงนะครับผม นี่อันนี้เรียบร้อยนี่ฟุกนะเนี่ยโชคดีเจอแกะ ส่วนตัวอื่นก็ ฆ่าเพื่อที่จะเอาของ ไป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  นะมีตัวไหนแถวๆนี้ไหมเอาไก่ ไก่อาหารเรื่องว่ะ โดเรมีดาวเรียบร้อย ไป เอาไป อาจารย์ไปวัยรุ่น ความคิดเร็วเหมือนสี่เจ ไปเหอะ ตอนนี้เราจะไปหาเกาะกันนะครับเกาะที่สามารถ มีที่เยอะๆต้นไม้เยอะๆนั่นเอง ที่เราสามารถอยู่ได้ตอนนี้ยังไม่เจอ เข้าไปตรงนู้นกันเถอะครับเผื่อจะเจออะไรดีๆ ติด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  เฮีย ฮึบ ฮึบ โอ้ย รูมันเล็กจริงๆเลย โอ้ยโน่ ที่จริงตรงนี้ก็อยู่ได้แล้วเนี่ย อืมอยู่ตรงนั้นนะเรือ ฉันอาจจะกลับมาหานายก็ได้ ใช่ไหมหมู ใช่ไหมหมู อืม อยู่ไหน โอเค ของก็ไม่ดรอปเวน โอเค ตรงนี้แหละ กว้าง พอเลย เนี่ยพอดี ไม่น่าข้ามหมูไปเลย ที่นี่เลยไม่มีสร้าง ที่นี่ก็เลยไม่ค่อยสร้างสรรค์ เมื่อกี้อะไรสีชมพู มันน่าจะ อ๋อ มันเป็นเห็ด ที่นี่ก็จะกลับมาสร้างสรรค์เหมือนเดิมแล้ว งั้นเราก็ต้องตัดไม้ อืม ขอเวลาตัดไม้แป๊บหนึ่ง พอดีว่าผมลืมไปอะนะ ถ้าไม่มีท็อตอะ สร้างบ้านไม่ค่อยถนัดอะ เดี๋ยวเราจะไปหาเทือกภูเขากันนั่นเอง วู้ฮู้ เทือกภูเขาที่ตรงตรงที่มันมีท็อตนะ ไป ภูเขาจ้าฉันมาแล้วจ้า ขยับมาใกล้ๆ โอ้โห ตรงนู้นยังมีเกาะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเกาะตรงนู้น ลิบๆกันนะฮะ โอ้เริ่มไม่ลิบแล้ว น่าจะเป็นเกาะเล็กนะ เกาะเล็ก ที่มีแต่ทรายทั้งเกาะชัวร์ ไปเกาะอื่นดีกว่า แถวนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะ ไม่มีเกาะที่มีภูเขาเลยเด้อ นี่เหมือนเราจะอยู่กลางทะเลสาบ ขึ้นไปดูกันนะครับว่ามีอะไรไหม โอเคลงละ โอ้ยโอ้ยเครื่องกระตุก เครื่องกระตุก อยู่วันนอ โดแลมีดาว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  อุ๊ย มีครับ มีเกาะเอ้ย มีภูเขาครับ นี่ครับ วิ่ง วิ่งด่วนๆครับ โอ้ย กินก่อน เนื้อดิบก็ต้องกิน เพื่อความอยู่รอดของคน เดี๋ยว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  ถือดาบ แล้วเผอิญว่าจะขึ้นยังไงเล่า เนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บนะ อย่ามากัดกู โอ้ย เออ นี่เรียบร้อย สวัสดีจ้ะน้อง สวัสดีจ้ะน้อง อือเดี๋ยวเราจะวางเตียงก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไปนอนก่อน แล้วเดี๋ยวพอตื่นมาก็เช้าใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไปหากัน ว่าหินเมกาอยู่ที่ไหน เออเออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ทุบปึ๊บ ไปเลย นี่หินเมกา ฉันมาหานายแล้วหินเมเอือ หุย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 อะไรอะอะไรอะ หุยบังอาจมาก เดินฝ่าแดดมาเลย ไม่ค่อยเข้าใจเลยนะว่าซอมบี้มันโดนเผาอยู่แท้ๆมันยังจะกล้าวิ่งมาอีก เดี๋ยวมีทางไหนขึ้นภูเขาได้บ้างไหมนะ มาหาทางขึ้น อืม โอ้ เออ อืม เผอิญว่าข้างล่างมีหินพอดี เริ่มเริ่มขี้เกียจละ เดี๋ยวเราจะขุด หิน เพื่อไปทำ pickaxe หินทุกอย่างที่ทำมาจากหินกัน pickaxe ไม้เริ่มกาก เมื่อเห็นหิน ทุกอย่างเมื่อเห็นหินเริ่มกาก แต่หินก็กากอยู่ดีนั่นแหละ อืมอยู่ไหนอยู่ไหน สปอเอ่อ นี่นะนี่นะขั้นตอนแรกเราจะทำ pickaxe หินก่อน ตามด้วยขวานหินนะแล้วก็ดาบหินมาสุดท้ายเลย ปึ๊บ ปั๊บ แล้วเราก็จะเอาขวาน ไม้ทุบมันทิ้งปัก ไปเลย มันเริ่มมืด เราไปหาน้องเทือกภูเขาก่อนเลยกันนะครับ โอ้ย สามร้อยล้านปีผ่านไปฉันก็ยังไม่เจอทานเลยนี่ ทุบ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  ขยับปึ๊กเรียบร้อย ตรงนี้ ออกไปเสียแล้ว ถึงจะไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างกันเถอะมันเป็นดินเหรอ อัปเดตมาแล้วดินนี่มองมันแทบไม่ออก โอเค ปึ๊บ ซิสเตอร์มาเดมปึ๊บ ปึ๊บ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  โอเค ในที่สุดเราก็เจอถ่านก้อนหนึ่งสองก้อนสามก้อนเนาะ ไม่รู้กี่ก้อน เราจะใช้ที่ขุดหินนะ ยานี่ยานี่ นี่นี่ ในที่สุดก็เจอถ่าน รอมาตั้งหลายที่ร้อยปี โอ้ยดีดีรู้สึกชีวิต ตอนนี้ชีวิตรู้สึกมีความสุข เฮ้ยอะฮึบฮึบ โอ้ เราก็เจอฐานแม่งแค่นั้นน่ะ แล้วก็ยังไม่เจอเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เราอาจจะห่างหายกันไปสักสามวันเลยทีเดียว เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปเข้าค่ายกันนั่นเองนะครับผม แต่ว่า คลิปหน้าจะมาทำอะไรกัน ก็ติดตามได้เลยกันนะครับ แป๊บหนึ่ง แต่ก่อนอื่นเราต้องหาที่ฐานให้เจอ ไม่งั้นไม่ปิดคลิปเด็ดขาด เด็ดขาด อืม อือหือ โอโอโอ อียะเรียบร้อยนะ ตรงนี้หินเยอะ หิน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  โอเค มันน่าจะ drop หมีนะ ผมจะได้ไปหาหมี ปึ๊บต่อบล็อกดินขึ้นไปปึ๊บ ฮึบฮึบฮึบอ่ะฮึบฮึบ อืมเดี๋ยวเราก็ขุดต่อเลย อีย่า เราเจอฐานมากพอแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ รู้สึกว่าพูดคำว่า subscribe ไม่ค่อยชัดเลยนะ งั้นเอาใหม่ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆเนาะ ส่วนแนะนำอีกเรื่องหนึ่งนะ ใครที่อยากเล่น Minecraft ให้ไป หา แอปจริงมาเล่นนะ อย่าไปเอาแอปปลอม คนที่สร้างเกมเขาจะได้รู้สึกว่ามีกำลังใจที่จะสร้างเกมใหม่ให้พวกเราเล่นกันครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Subscribe ด้วยล่ะ